สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบกับณัฐกันรายวันนะครับที่ตรงกับวันพุธนะครับที่ 8 เดือนกันยาแล้วนะครับวันนี้ไม่มีฤกษ์งามยามดีครับใครที่ทำกิจทำการใดๆก็ต้องระมัดระวังนิดนึงถ้าจำเป็นว่าจะต้องแบบงานสำคัญสำคัญนะครับในช่วงนี้ก็เบรกไว้ก่อนแล้วก็ค่อยไปดูวันหลังนะครับวันนี้ยังไม่ค่อยเหมาะนะครับหรืออย่างครับในช่วงนี้เรื่องของเลขมงคลนะครับมีดังนี้ครับมีเลข5นะครับเลข8นะครับเลข1แล้วก็เลข2ครับส่วนเลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกนะครับในช่วงวันนี้คือเลข3นะครับรวมถึง สีที่ถูกโฉลกนะครับในวันนี้สีแรกครับคือสีดำนะครับที่ใช้ได้แล้วก็ดีด้วยนะสีที่2ครับคือสีเหลืองนะครับสีเหลืองที่2นะครับแล้วก็สีที่3นะครับใช้สีเทาได้นะครับแล้วก็สีต่อมาครับคือสีน้ำตาลนะครับที่จะใช้ได้นะแล้วก็เรื่องของสีที่ไม่ถูกโฉลกวันนี้คือสีชมพูนะครับในวันนี้นะช่วงนี้เรามาระวังเรื่องของน้ำป่าไหลหลากนิดนึงนะครับทั้งเรื่องของน้ำท่วมฉับพลันด้วยนะครับหนึ่งนะครับในช่วงนี้ก็เรียกดาววันนี้นะครับดาวพระศุกร์ย้ายนะครับดาวศุกร์ย้ายเป็นเกษตราธิบดีแล้วก็เล็งดาวมฤตยูนะครับมันคือความสูญเสียรวมไปถึงอย่างหนึ่งนะครับมันมีเรื่องของอะไรที่มันปุบปับฉับพลันด้วยนะครับแล้วก็ดาวพุธตอนนี้นะครับยังอยู่ในภพอริของดวงเมืองอยู่นะครับแล้วก็มันยังเล็งดาวพุธแล้วก็ดาวศุกร์นะครับแล้วก็ดาวราหูนะครับในภพวินาศอยู่นะครับฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องของหนึ่งน้ำป่าไหลหลากบุบฉับพลันนะครับแล้วก็น้ำท่วมนะครับ บางพื้นที่นะครับแบบที่บางพื้นที่ที่ไม่เคยท่วมนะครับต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะช่วงนี้ผมว่าน่ากลัวทุกที่นะฮะ แล้วก็มาดูนะครับวันนี้นักสตอรี่นะครับมาพูดถึงเรื่องของอาชีพหน่อยนะช่วงนี้ผมอาจจะพูดถึงเรื่องอาชีพ บ่อยนิดนึงนะครับเพราะว่าหลายคนเริ่มที่จะแบบติดติดขัดขัดหลายคนเริ่มที่จะแบบไม่มีไอเดียนะครับบางคนตกงานอยู่ก็ไม่รู้จะทำอะไรนะครับ มันมีอยู่บางอาชีพนะครับในช่วงนี้ที่ ผมว่ามันก็เริ่มเด่นขึ้นมานะแต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบแพร่หลายนะครับแต่ว่าถ้าเราจับตลาดดีๆหรือเอามาประยุกต์นะครับให้เข้ากับสถานการณ์หรือว่าเข้ากับตัวเรานะครับได้ก็จะมันก็เป็นอีกช่องทางนะครับอาชีพแรกที่เห็นนะครับคืออาชีพ ซ่อมกล่องรองเท้านึกออกไหมฮะซ่อมกล่องรองเท้ากล่องกระดาษนี่แหละนะฮะหรือว่าจะเป็นกล่องพลาสติกอะไรกันนะเพราะอะไรนะครับ รองเท้าบางยี่ห้อนะครับหลายๆยี่ห้อนะมันจะมีรุ่นเฉพาะรุ่นพิเศษพวก limited นะฮะอย่างรองเท้ากีฬาเนี่ยโหหลายรุ่นเลยนะทั้ง Adidas ทั้ง Nike ทั้งอะไรก็ตามนี่มันมีรุ่นเฉพาะนี่ราคาหลักหมื่นหลักแสนหลายแสนก็มีนะครับคือมันสามารถที่จะเอาไว้เหมือนกับของสะสมนะครับใครมีแล้วโอ้โหมันเท่มากใครมีแล้วในวงบรรดาของการสะสมเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าแต่ละรุ่นเนี่ยจะเป็นเหมือนกับ ทองคำนะครับประมาณแบบนี้เลยนะสำหรับคนที่สะสมนะครับฉะนั้นกล่องเนี่ยนะฮะทำไมถึงต้องซ่อมเพราะว่า มันสามารถอัพราคาได้นะครับบางคนถ้ารุ่นดีๆเนี่ยนะฮะขายแบบเป็นคู่ๆให้ไปนะครับใส่ถุงอะไรทั่วๆไปเนี่ยนะฮะ มันก็จะได้ราคาหนึ่งแต่ถ้ามีกล่องนะอยู่ในนั้นด้วยนะครับหรือว่ามีกล่องนะครับใส่รองเท้าคู่นั้นด้วยมันจะอัพขึ้นมาอีก 20% นะฮะฉะนั้นเลยมีอาชีพของการซ่อมกล่องรองเท้านะครับอาชีพหนึ่งที่เราบางทีเราก็ไม่รู้นะกล่องเกะกะทิ้งหมดเลยนะฮะจริงๆผมก็ทิ้งนะ ก็แต่ไม่ได้ซื้อรุ่นแบบแพงๆนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่า เวลาที่ใครที่เขาสะสมกล่องนะครับแล้วเยอะมากนะครับวงการของการสะสมรองเท้าเนี่ยเขาก็ดูเรื่องกล่องด้วยนะครับถ้ามีมันก็จะอัพราคาขึ้นไปด้วยเพราะฉะนั้นมันก็มีกล่องบุบกล่องบี้กล่องคายกล่องอะไรก็ตามนะครับบางทีก็เจออะไรที่มันกัดหรือข่วนนะครับหรือเปียกน้ำอะไรก็ตามนะฮะอาชีพนี้ก็เลยมีการซ่อมกล่องและแถมเงินดีนะดีมากด้วยนะครับแต่ก็อาจจะใช้เครื่องไม้เครื่องมือเทคนิคนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีก็ไปซ่อมได้ด้วยนะครับมันก็ต้องมีวิธีนะครับที่ทำให้มันสมบูรณ์โดยที่ ดีเท่าที่จะทำได้ประมาณนี้นะครับอาชีพที่2นะฮะ อาชีพ ใครที่เป็นนักดนตรีนะครับตอนนี้ กลางข้างงานกลางคืนนะครับแน่นอนว่าหายไปหลายเดือนเนาะน่าสงสารมากนะครับหลายๆท่านไม่ใช่แค่นักดนตรีนะครับใครที่ทำอาชีพเกี่ยวกับกลางคืนนะครับเพราะว่า เขาก็ยังมองว่ามันอันตรายนะครับแต่ว่าเอาจริงๆแล้วผมว่ามันกลางค่ำกลางคืนหรือกลางวันเอาจริงๆมันอันตรายหมดนะเพียงแต่ว่าโอเคครับมาว่ากันดีกว่าว่าอาชีพนักดนตรีครับเขาใช้เรื่องการ จัดตั้งนะครับเปิดบริษัทเลยนะ ต่างประเทศนะครับ สอนเฉพาะเพลงนะครับสอนให้เล่นเฉพาะเพลงนะครับเพลงละเท่าไหร่แบบนี้เลยนะมันเหมือนกับยุคอย่างผมก็ได้นะ บางทีอายุรุ่นคุณลุงก็ได้นะครับหรือบางทีรุ่นคุณตาคุณปู่ก็นะฮะบางทีเขาก็อยากเล่นดนตรีเป็นเพราะว่าแม่พอถือไมค์นี่แบบร้องได้ทุกอย่างแต่บางทีเขาก็อยากเล่นนะครับแต่ก็ไม่ได้อยากแบบมาเริ่มอ่านโน้ตอะไรพวกนี้นะครับไม่มีเวลานะครับแล้วก็ความพยายามไม่พอนะฮะให้ผมไป เรียนตั้งแต่ต้นเลยนะครับก็ไม่ไหวนะครับก็เอามาดีตั้งแต่อะไรพอได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะ ทำนะครับหรือว่าเขาก็จะเปิดบริษัทหรือว่าเปิดโรงเรียนเล็กๆนะฮะปรากฏว่าคนเรียนเยอะทำไมครับสมมุติว่าเราอยากเรียน อยากเล่นเพลงนะครับสักเพลงนึง แล้วเราร้องเพลงนี้เก่งเราก็อยากเล่นด้วยแต่เราก็ไม่อยากที่จะไปเล่นเพลงอื่นแล้วก็ไปเรียนรู้โน้ตอื่นเพราะว่ามันใช้เวลานานนะครับ ก็จะมีการโรงเรียนนะครับเล็กๆหรือว่าอาจจะเป็นคอร์สสั้นๆนะครับ สอนเฉพาะเพลงนะครับก็เรียกราคาไปเลยนะและที่อะไรอย่างนึงไหมฮะ แถม อุปกรณ์เครื่องดนตรีชิ้นนั้นไปด้วยนะครับสมมุติว่าเราอยาก เล่นเพลงนะครับ Hotel California นะครับปรากฏว่าเพลงเพราะเขาก็มีกีตาร์ตัวหนึ่งนะครับโรงเรียนนี้เขาก็ให้กีตาร์ไปด้วยนะครับเพราะว่าจะให้ไปเลือกซื้อก็เลือกไม่เป็นจะให้ไปโอ้ยไม่ได้เสียเวลานะครับเอานี่แหละที่โรงเรียนมีนะครับนี่เห็นไหมแล้วโรงเรียนก็จะเหมือนกับได้จริงๆก็บวกกับค่าเรียนไปด้วยนะครับแต่ก็ไม่แพงมากนะไม่ใช่ว่าโอ้ราคาสูงอะไรเงี้ยนะครับไม่แพงนะเพราะว่าอย่างหนึ่งคือ ตัวกีตาร์เขาก็ไป หานะครับซื้อมาเยอะนะครับเพราะฉะนั้นก็ได้ราคาหนึ่งมันก็จะไม่ต้องแบบอัพราคาสูงปี๊ดเลยนะครับเพียงแต่ว่าเอามารวมผสมกับเรื่องของการสอนดนตรีนะครับเฉพาะเพลงนะครับอาจจะ ราคาสมมติยกตัวอย่างนะครับ 5,000 นะครับ จะเล่นได้3เพลงประมาณนี้นะอันนี้ยกตัวอย่างนะฮะ บางคนเขาไม่ค่อยเดือดร้อนเรื่องการเงินแต่เขาอยาก ดีดกีตาร์เป็นประมาณนี้นะแล้วก็ร้องเพลงเพลงนั้นแหละนะเอาไว้หากินออกไปงานเลี้ยงนะครับเลี้ยงรุ่นเลี้ยงอะไรแม่มีกีตาร์หรือไม่ก็แบบมีเพื่อนมาสังสรรค์ดีดกีตาร์เล่นสัก3เพลงสินะฮะที่แท้เล่นเป็นแค่3เพลงนี่แหละอะไรประมาณนี้นะครับนี่เขาก็ใช้ได้อีกอย่างนะครับแล้วก็อีกอย่างนะครับอีกอาชีพหนึ่งคืออาชีพมันเป็น hotel นะครับ hotel ที่ เวลาไม่รู้เป็นเหมือนผมไหมนะเวลาผมไปพักที่ไหนนะครับผมจะหงุดหงิดอย่างหนึ่งคือเรื่องของหมอนนะฮะผมเป็นคนเลือกหมอนเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีพอดีของเรานะครับแต่บางแห่งหมอนก็แบบแข็งๆโป๊กเลยนะครับอ๋อนอนไม่หลับบางแห่งก็หมอนใหญ่นะครับนอนทิ้งยวบบุ๊บหมดเลยนะฮะหัวหายเข้าไปในหมอนเลยประมาณนั้นนะครับมันก็ไม่ค่อยโอเคนะครับปรากฏว่าโรงแรมนี้เขามีหมอนที่แบบทำความสะอาดทุกอย่างแล้วนะแล้วก็เลือกเป็นชั้นเลยนะครับมีทั้งแบบหมอนใหญ่หมอนเล็กหมอนกลางหมอนแข็งหมอนอ่อนหมอนเด้งหรือยางพาราหรือบางคนก็หมอนขนนกหรือว่าหมอนขนเป็ดอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็หมอนพวกนุ่นแล้วแต่ว่าชอบเป็นไหนนะครับและขนาดสูงต่ำแตกต่างกันเพราะฉะนั้นพอคนเราเวลาที่บางคนแบบรูปร่างใหญ่นะครับอ้วนท้วนสมบูรณ์เลยฮะหมอนมีเล็กๆเนี่ยมันก็นอนไม่สบายบางคนก็ต้องแบบหมอนหนาเพราะว่าตัวมันหนาออกไหมฮะเวลาถ้าหมอนเล็กๆเนี่ยคอมันจะเหมือนกับนอนนะครับหงายหลังไปประมาณนี้นะครับฉะนั้น แต่บางคนตัวเล็กๆนะครับมันจะให้หมอนสูงๆหนาๆก็ไม่ไหวฉะนั้นก็เลยมีการเลือกให้หมอนมีเลือกหมอนครับเพียบไปหมดเลยมีทุกขนาดทุกไซส์ทุกเนื้อนะครับ ก็โอ้สบายแล้วก็ยองโอ้ขนาดนี้แหละมันก็หลับสบายนะครับนี่คือเป็นเทคนิคเล็กๆนะครับเรียกว่าเอานำมาใช้นำมาเล่าให้ฟังนะครับไม่ได้บอกว่าให้เราทำแบบนี้นะเพียงแต่ว่าบางทีเราการปรับประยุกต์ในอาชีพสายงานของเรานะครับเรามีอาชีพอะไรเรามีธุรกิจอะไรนะครับเราค้าขายอะไรลองปรับนะครับเราดูปัญหาของลูกค้านะครับเราหลักๆเลยนะครับถ้าจะมองในสารตั้งต้นที่คุณจะใช้ได้คือลูกค้าเขา ชอบแบบไหนลูกค้าเขามีปัญหาอะไรลูกค้าเขารู้สึกนะครับประทับใจเรื่องอะไรเป็นพิเศษนะครับแล้วก็เอาจุดนั่นแหละนะครับเอามาใช้มาปรับประยุกต์ในสินค้าแล้วก็ในธุรกิจหรือว่าหน้าที่การงานของเราก็ได้นะครับโอเคนะฮะมาไปดูดวง12ราศีครับชาวราศีเมษพฤษภแล้วก็ราศีเมถุนนะครับในช่วงนี้วันพุธนะครับจะเกิดอะไรขึ้นบ้างครับคนราศีเมษนะครับวันนี้ดาวพระศุกร์นะครับย้ายแล้วก็ดาวพระจันทร์นะครับก็โคจรย้ายเช่นเดียวกันนะครับวันนี้ปัญหาข้อนึงนะครับปัญหาเดิมๆนะครับอะไรที่มันคาราคาซังอยู่ในช่วงวันนี้มันอาจจะปะทุขึ้นมาอะไรที่มันติดติดขัดขัดในช่วงหลายๆวันที่ผ่านมาวันนี้อาจจะต้องถึงเวลาที่ต้องจัดการแก้ไขหรือว่าถึงเวลาที่จุดนั้นมันเริ่มสำแดงฤทธิ์สำแดงเดชนะฮะฉะนั้นในช่วงวันนี้มีโอกาสก็จัดการไอ้พวกปัญหาเก่าๆหรือเคลียร์คนหรือว่าเคลียร์อะไรเก่าๆนะครับบางทีมันจะช่วยแก้ได้ทันก่อนที่มันจะบานปลายได้นะครับวันนี้นะแล้วก็วันนี้คนราศีเมษนะครับใครที่ทำกิจการเรื่องของการเงินนะครับจะมีไอเดียในการหาเงินพิเศษพิเศษหรือว่ามีการเจรจาติดต่อต่อรองนะครับอาจจะมีปัญหานิดหน่อยแต่ว่าโอกาสจะสำเร็จมีนะครับรวมไปถึงนะครับคนราศีเมษเรื่องของการทำธุระอะไรก็ตามนะครับในช่วงวันนี้มันจะมีอุปสรรคก่อนนะครับในเกี่ยวกับเรื่องของ ยังไงเอ่ยเกี่ยวกับเรื่องของคนนะฮะวันนี้ระวังคุณอาจจะเลื่อนนัดผิดนัดหรือว่าคนไม่รับผิดชอบในคำพูดนะครับฉะนั้นวันนี้อย่า เชื่อใจใครมากมากเกินนะครับแล้วก็ คนราศีเมษอีกอย่างนะช่วงนี้ผมยังเห็นเรื่องของการเงินมันค่าใช้จ่ายมันสูงขึ้นมาปิดเฉยนึงเลยเพราะฉะนั้นต้องระวังเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับ วันนี้ใช้จ่ายน้อยๆดีวันนี้ซื้อของอะไรต้องพิจารณาให้ดีเป็นพิเศษวันนี้ระวังเรื่องของ ญาติพี่น้องหรือว่าคนนะครับเพื่อนฝูงบางคนนะครับหรือว่าเพื่อนที่ทำงานก็ได้นะเขาอาจจะทำให้เราแบบหงุดหงิดใจไม่ค่อยสบายกายใจอะไรประมาณนี้ด้วยนะครับแล้วก็วันนี้สุขภาพนะต้องระมัดระวังไมเกรนขึ้นปวดหัวข้อแรกนะครับข้อที่2ปวดท้องน้อยครับคุณผู้หญิงระวังเรื่องของการปวดท้องน้อยแล้วก็คุณผู้ชายระวังเรื่องของกรดไหลย้อนหรือว่าปวดแสบปวดร้อนท้องกรดแก๊สในกระเพาะมันเยอะประมาณนี้นะแล้วก็เรื่องของ เงินนะนิดนึงนะช่วงนี้ถ้าใครที่คุยเจรจาติดต่อเรื่องการเงินผลประโยชน์อะไรต่างๆนะครับแนวโน้มมีสำเร็จแต่ว่ามันต้องใช้ความพยายามสูงแปลว่าถ้าคุณลำบากยากเย็นแสนเข็ญนะวันนี้ก็อย่าไปถือสาผมว่ามีความคืบหน้าหรือความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นหรือว่าอย่างน้อยก็หาคนมาช่วยเหลือยังพอได้นะครับเรื่องความรักบ้างนะครับคนที่โสดนะฮะในช่วงนี้มุมดาวความรักเริ่มมันจะฟื้นตัวแล้วก็ดีขึ้นเพียงแต่ว่าช่วงนี้จะคุยอะไรกับใครรีบคุยรีบจบรีบสรุปอย่าเยินเยอะนะฮะเคยไหมฮะแบบคุยเยินเยอะแล้วโอ้มันไหลไปเรื่อยนะครับเราอยากจะตัดบทเราอยากจะจบหรือไม่จบสักทีอะไรเงี้ยนะครับฉะนั้นเราคุยกับใครในช่วงนี้เขาจะรู้สึกแบบนี้กับเราเพราะฉะนั้นเรารีบตัดบทจบก่อนนะฮะโอเคนะแล้วก็แต่ถ้าโสดแบบไม่อยากมีคู่ก็โอเคครับวันนี้ก็สมใจอยากครับวันนี้ก็เงียบกริบสนิทนะครับแล้วก็ต่อมาคนมีคู่มีแฟนนะครับใครช่วงวันนี้ แต่บางทีแบบเหนื่อยใจนิดนึงมันมีดวงเกี่ยวกับเรื่องของการทะเลาะขัดแย้งเล็กๆน้อยๆนะครับมุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของใครที่แบบมีคู่ ซ้อนหรือว่าใครที่มีอีกคนนึงนะครับประมาณนี้นะก็หรือก็เรียกว่าเป็นคนที่เป็นทางเลือกอะไรก็แล้วแต่จะเรียกกันนะครับก็ ต้องระมัดระวังนิดนึงเขาเรียกความลับเปิดเผยนะครับระวังเรื่องความลับเปิดเผยแล้วกันแล้วก็ถ้าคนแบบทั่วๆไปปกตินะครับถ้ามีคู่มีแฟนวันนี้ระวังขัดแย้งเล็กๆนิดๆนึงนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็อารมณ์อร่อยแล้วกันเนาะสุขภาพร่างกายบอกเลยนะครับโอเคต่อมาชาวราศี พฤษภครับราศีวัวนะฮะ คนราศีวัว วันนี้ มันมีมุมดาวอย่างนะ ขี้หลงขี้ลืมนะครับเปิ่นเปิ่นโก๊ะโก๊ะงงงหลงหลงซุ่มซ่ามอะไรประมาณนี้ครับฉะนั้นหนึ่งต้องระวัง เจ็บเนื้อเจ็บตัวเพราะว่าซุ่มซ่ามเดินเตะนู่นชนนี่ข้อ2ระวังข้าวของบางอย่างแตกหักสูญหายข้อ3มีความห่วงเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวนะครับมันมีมุมดาวเกี่ยวกับครอบครัว หนึ่งป่วยไข้ไม่สบายหรือข้อ2นะครับคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวนะครับป่วยไข้ไม่สบายจะเกี่ยวเรื่องของโควิดอะไรด้วยนะบางทีคุณอาจจะเจอ คนใกล้ชิดหรือว่าเป็นเพื่อนสนิทหรือว่าเป็นญาติพี่น้องอะไรประมาณนี้ครับหรือบางทีเป็นคนในที่ทำงานกันนะครับมันจะใกล้ตัวขึ้นมามากขึ้นกว่าเดิมในช่วง 2-3 วันนี้คุณจะได้ข่าวเรื่องราวเหล่านี้เราก็ต้องป้องกันตัวนะครับเพราะว่าช่วงนี้แต่ละคนก็ดูแลตัวกันเองแบบเต็มที่ของแต่ละขั้นอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเราก็ต้องดูของเราเต็มที่ด้วยนะครับช่วงนี้ก็ดูแลร่างกายนะครับแล้วก็เรื่องของหน้าที่การงานนะครับในระยะนี้มุมดาวเริ่มที่จะฟื้นตัวแล้วก็ดีขึ้นนะครับมันมีงานที่ยากขึ้นหรือว่ามีไอเดียในการแก้ปัญหาเรื่องงานที่ยากขึ้นนะครับแต่แนวโน้มพลังการแก้ปัญหามันเริ่มฟื้นตัวแล้วก็ดีขึ้นอะไรที่เราคิดที่เราตั้งใจนะครับวันนี้ก็รีบทำแล้วก็โอกาสจะสำเร็จมี แล้วก็เรื่องของ บ้านช่วงนี้มันมีดวงเกี่ยวกับเรื่องของการเสียเงินเกี่ยวกับบ้านนะครับ พยายามเก็บเงินหรืออะไรที่ยังไม่จำเป็นต้องใช้เบรกไว้ก่อนได้ก็เบรกไว้ก่อนอะไรที่จำเป็นก็ใช้ไปนะครับความรักนะครับในช่วงนี้มุมดาวคนที่โสดนะฮะมันมีโอกาสนะครับที่จะใกล้ชิดกับใครบางคนนะครับที่เดินเข้ามาแต่ว่าก็ต้องระวัง คนโสด ช่วงนี้ผมว่าอ่านนิสัยคนเก่งเพราะฉะนั้นคุณจะรู้แหละว่าคนไหนคบได้คบไม่ได้คนไหนมี เพศพิษภัยอะไรหรือเปล่านะครับเราก็จะได้กันตัวเราเองออกแล้วกันถ้ารู้สึกว่ากลิ่นไม่ดีจำไว้นะฮะกลิ่นไม่ดีรู้สึกแปลกๆเราถอยนะไม่ต้องสู้นะครับแล้วก็คนที่มีคู่มีแฟนนะครับระยะนี้แฟนระยะ มาเรียกสามารถแก้ปัญหาบางอย่างให้กับเราได้ฉะนั้นถ้ามีปัญหาอะไรปรึกษาแฟนได้ครับแฟนยังใช้ไว้วานได้นะแล้วก็สุขภาพร่างกายนะครับในระยะนี้ที่ต้องระมัดระวังเลยคือเรื่องอาการปวดหลังคอบ่าไหล่นะครับในระยะนี้หลังคอบ่าไหล่ปวดบางทีเผลอปวดหัวด้วยนะก็ต้อง save เรื่องนี้ด้วยนะครับประการต่อมาครับในช่วงนี้มุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของ โชคฟลุกวันนี้มีโชคเรื่องของการพูดคุยเจรจาติดต่อต่อรองนะครับยังพอที่จะสำเร็จนะฮะแล้วก็ระยะนี้อีกอย่างคือมีดวงเจ็บตัวบอกแล้วนะครับไม่พอมันมีข้าวของเสียหายแล้วก็ดวงเสียเงินแบบไม่ควรเสียฉะนั้นวันนี้การใช้จ่ายเรื่องของการเงินต้องระวังเป็นพิเศษนะครับโดยรวมก็ถือว่าโอเคนะแล้วก็ต่อมาครับในคนราศีเมถุนนะตั้งใจฟังดีๆคนราศีเมถุนดาวประจำตัวคือดาวพระพุธนะครับแล้วก็ในช่วงวันนี้มันมีดาวพระจันทร์นะครับมาทับตัวเรานะครับแล้วก็เดิมมีดาวอังคารอยู่แล้วระวังเรื่องอารมณ์นะครับวันนี้อารมณ์เปรียวอารมณ์หงุดหงิดอารมณ์ขึ้นรงอารมณ์สวิงแรงนะฮะมันเลยทำให้คำพูดวาจาเนี่ยแรงต้องระวังคำพูดเราดีๆแล้วก็ช่วงนี้ฉากกับใครบวกกับใครนี่ชนะนะแล้วก็ชนกันได้นะครับแน่จริงเข้ามาอะไรประมาณนี้นะครับช่วงนี้อารมณ์รู้สึกว่าไม่ค่อยจะอดทนสักเท่าไหร่ที่จะต้องฟังใครหรือว่าที่จะต้องยอมใครอะไรเท่าไหร่นักนะครับฉะนั้นเอาจริงๆวันนี้ ระวังคำพูดแล้วกันนะผมก็ยังห่วงนะครับถ้าเราชนะในการเถียงแต่ว่ามันแพ้ในการชีวิตประจำวันแล้วมันยุ่ง1อารมณ์2นะครับระวังวาจา2อย่างนี้นะครับไม่ต้องกลัวเลยคุณ control 2อย่างนี้ได้ทุกอย่างวันนี้นะครับไม่มีปัญหานะครับเพราะว่า1เรื่องงานมีคนมากวนประสาทเราหรือว่าก็อาจจะมีเหตุให้แบบเราต้องอารมณ์ขึ้นนะครับแต่ถ้าคุณตัดปึ้งจบโอเคไม่มีปัญหาเลยจบเลยนะแล้วก็เรื่องการเงินนะครับค่าใช้จ่ายวันนี้ก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของบ้านมีดวงค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบ้านค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับครอบครัวอะไรประมาณนี้นะครับยังพอมีให้จ่ายครับแล้วก็เรื่องของความรักอีกสักนิดนึงคนราศีเมถุนนะครับด้วยความรักเนี่ยเป็นคนจริงจังแล้วก็จะว่าจริงใจไหมอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่าเป็นคนจริงจังกับความรักเมื่อไหร่ที่รู้สึกชอบใครก็ต้องอยากจะเอาชนะให้ได้หรือเอาให้ได้อะไรประมาณนี้นะครับดังนั้นคนโสดก็ต้อง มีสตินิดนึงนะครับบางครั้งคุณอาจจะคุยหรือง่ายๆคือมีคนที่คุณชอบนะครับแล้วเขาก็มีคนชอบนะครับประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเราจะต้องไปพิชิตใจเขาด้วยการเปลี่ยนตัวเราให้คนที่เรารักหรือคนที่เราชอบเนี่ยเขาพึงพอใจอะไรคือนี่ไม่ต้องคุณเป็นตัวของตัวเองดีที่สุดนะครับสิ่งที่มันจะอยู่ยั้งยืนยงกันอยู่กันยืนยาวนานได้คือมันต้องรับกันและกันได้เพราะฉะนั้นอย่าเปลี่ยนเพื่อใครแล้วกันนะครับแล้วก็คนที่มีคู่มีแฟนในระยะนี้เนี่ยช่วงนี้คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ การที่จะมีเสน่ห์ช่วงนี้บางทีอาจจะมีคนที่เข้ามาชอบเราได้ง่ายขึ้นแล้วก็ วางตัวดีๆแล้วกันนะแล้วก็กับคนที่รักนะครับระยะนี้ แฟนเรา หนึ่งระวังเขาป่วยนะครับข้อ2แฟนเรามีความเครียดกังวลนะครับวิตกกังวลอะไรบางอย่างแล้วก็บางครั้งเราอาจจะช่วยเหลือเขาได้เพราะฉะนั้นช่วงนี้เราอาจจะ สอบถามนะครับแล้วก็ลองถามเขาดูว่าเป็นอะไรหรือเปล่าให้ช่วยอะไรไหมนะครับในช่วงนี้ แล้วก็แฟนอีกอย่างหนึ่งวันนี้แฟนรู้สึกว่าคำพูดวาจาจะแรงๆหรือว่าพูดแข็งๆไปหน่อยห้วนๆไปหน่อยนะครับอย่าถือสาความแล้วกันผมว่าเขาเครียดนะครับเขาเครียดอะไรก็ไม่รู้ของเขานะ โอเคเรื่องของสุขภาพร่างกายกันบ้างดีกว่าช่วงวันนี้นะครับสุขภาพร่างกาย1ครับไมเกรนขึ้นข้อ2ร้อนในนะครับ2อย่างนะอีกอย่างครับคันตามเนื้อตัวผิวหนังนะครับมีผดผื่นคันอะไรประมาณนี้ด้วยครับแล้วก็มาเรื่องต่อมา หมดละราศี บทสรุปนะครับ คนราศีเมษครับในระยะนี้มุมดาวการทำกิจทำการใดๆนะครับวันนี้รีบทำนิดนึงแล้วก็มีปัญหาอุปสรรคนะครับมันมีอุปสรรคมาก่อนในหลายๆเรื่องที่ทำคุณอาจจะออกไปข้างนอกฝนตกเลยก็ได้นะครับหรือว่าอาจจะมีใครที่เบรกเราหรือว่าสถานการณ์มันยังไม่เอื้อ 100% ให้มันราบรื่นแต่ว่าก็อยากให้คุณตะบี้ตะบันแก้ปัญหาไปนะครับเพราะว่าผมยังเห็นว่าปัญหาอะไรต่างๆมันจะคลี่คลายได้แล้วก็เรื่องความรักมันมีมุมดาวที่เริ่มที่จะฟื้นตัวแล้วก็ดีขึ้นนะครับเสน่ห์ในช่วงวันนี้นะครับจะอยู่ที่ใบหน้าแล้วก็อยู่ที่เสื้อผ้าวันนี้ใบหน้าให้ขาวสะอาดเอี่ยมอ่องเป็นยองใยหรือว่าหน้าเด้งๆหน้าสะอาดสะอาดนะครับแล้วก็เสื้อผ้าวันนี้นะครับเน้นนะครับ ตัวลายจะเป็นลายโลโก้หรืออะไรก็ได้นะครับจะดีพิเศษนะครับอะไรที่มันลายๆไว้ลายๆเยอะๆยิ่งดีนะฮะและต่อมาครับชาวราศี พฤษภนะครับเสน่ห์ของราศีพฤษภอยู่ที่เสื้อผ้าวันนี้สีเข้มๆเน้นความเข้มไว้นะครับและอีกจุดหนึ่งคือปากวันนี้ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับแล้วก็เรื่องของปากอาจจะใช้หน้ากากอันที่เราถนัดกันนะครับก็อันที่เราชอบก็ได้หรือว่าอันที่แบบสีสันสดใสก็ได้นะครับกิจกรรมที่ทำในวันนี้นะครับมีความคืบหน้าหรือมีกิจกรรมอะไรหลากหลายอย่างระวังเรื่องของสุขภาพร่างกายตัวเราแล้วก็คนที่เรารักอาจจะมีบางท่านที่เก็บใช้ไปเจ็บไข้ได้ป่วย มาเนี่ยนะก็เซฟตัวเองด้วยครับงานการในช่วงวันนี้ รีบทำแล้วกันนะครับทำอะไรก็รีบทำผมว่าจะช่วงบ่ายๆแก่ๆหรือเย็นๆอะไรพวกนี้เจอฝนฟ้าตกเจอสภาพแวดล้อมความรู้สึกของการทำงานมันเบื่อเบื่อเซ็งๆมันก็จะได้ผลงานน้อยลงไปหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นก็ดูตัวนี้ด้วยนะครับต่อมาคนราศีเมถุนนะฮะในช่วงวันนี้เสน่ห์ของราศีเมถุนนะครับวันนี้อยู่ที่เสื้อผ้าวันนี้สีเรียบๆเข้าไว้นะครับเน้นความเรียบเข้าไว้แล้วก็ดวงตาวันนี้ต้องตาแข็งๆตาให้มีพลังตาอย่าอ่อนละทวยนะครับตาอย่าแบบง่วงนอนคือให้มีกำลังมีพลังเข้าไว้นะครับยิ้มแย้มแจ่มใสตายิ้มประมาณนี้ลองฝึกตายิ้มนะฮะลองหน้าตามันแบบไม่ต้องยิ้มแล้วแต่ว่าให้ตามันยิ้มอย่างเดียวนะครับลองส่องกระจกดูนะฮะนั่นแหละทำตางั้นแหละนะคือมันก็เรียกดึงดูดโชคลาภได้นะครับแล้วก็ กิจกรรมที่ทำในวันนี้นะครับวันนี้การพูดคุยพยายามกระชับฉับไวรวดเร็วสไตล์การทำงานกระชับฉับไวรวดเร็วละเอียดนะครับแค่นี้เองฮะ ครบแล้วนะครับผมลงนะครับดวงเรื่องของ ดาวพฤหัสย้ายนะครับ6ราศีสุดท้ายแล้วนะฮะเมื่อวานลง6ราศีเพราะนั้นสามารถดูได้ว่าดูแทนแฟนดูแทนลูกดูแทนคุณพ่อคุณแม่ได้นะครับดาวพฤหัสย้ายเราจะปฏิบัติตัวอย่างไรให้เฮงนะครับผมจะไม่บอกว่าดวงเฮงเพราะว่าอยู่ดีเฮงเลยเอาจริงๆชีวิตจริงๆนะมันยากแต่ว่าถ้าดาวย้ายเนี่ยปฏิบัติตัวอย่างไรให้เรียกว่าเดินอยู่ในเส้นทางของโชคลาภที่ดาวพฤหัสมันชี้หรือว่าส่องแสงนำไปเนี่ยอันเนี้ยมีโอกาสที่จะเฮงมีโอกาสที่จะสำเร็จแล้วก็มีโอกาสที่จะประสบในสิ่งที่เราสมปรารถนานั่นเองนะครับลองดูนะ ผมลงครบแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับคืนนี้แน่นอนว่านอนหลับฝันดีนะครับ ยิ้มแย้มแจ่มใสเยอะๆหน่อยเนาะช่วงหลังไม่รู้แต่ละท่านนี่รอยยิ้มหายไปกันเยอะเลยนะครับ แล้วก็เรื่องของวันรุ่งขึ้นนะครับ วันพุธก็ขอให้เป็นวันพุธที่ทำสิ่งใดสมปรารถนาในเป้าหมายที่เราต้องการนะครับ เป็นกำลังใจครับ สวัสดีครับ